มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอกเหมยนับไม่ถ้วน อาทิตย์อุทัยลอยขึ้น ในที่สุดหมอกเย็นเยียบกระจายหายสิ้น ทุกผู้คนกวาดมองออกไป เห็นสัตว์ขาหิมะสิบกว่าตัว นอนกับพื้น ล้วนตายสิ้น ในจำนวนนั้นมีสัตว์ขาหิมะใหญ่โตกว่าตัวหนึ่ง ที่ถูกของวิเศษของไป๋เจ่าถล่มใส่ คงเหลือลำตัวครึ่งซีก สัตว์ขาหิมะสี่ตัวถูกร้อยทะลุ สมควรถูกเดี่ยวสงซาใช้เพลงกระบี่เขาเขียวจู่โจมสังหาร ที่หลงเหลือมีสภาพการตายสยดสยองยิ่งกว่า ขาขาด กระดองปริแตก เลือดเขียวไหลหลั่งเนืองนอง ก้อนหินที่ถูกเลือดพิษกระเด็นใส่ แตกเป็นฟอง บังเกิดเสียงดังซี่ซี่ เป็นภาพที่น่ากลัวยิ่ง ที่น่าตระหนกยิ่งกว่าก็คือ รอบนอกยังมีศพของสัตว์ขาหิมะ ทุกระยะหลายสิบวาจะมีอยู่สองตัว ทอดเป็นระยะทางหลายร้อยวา ที่ห่างไกลกว่านี้ยังเห็นภาพสัตว์ขาหิมะนอนตายอยู่ ที่แท้มีสัตว์ขาหิมะถูกฆ่าตายไปกี่ตัว ทั้งหมดค่อยทราบว่า เมื่อคืนนี้สุ้มเสียงที่ขาดหายไม่ใช่เกิดเรื่องขึ้น หากเป็นเขาไล่ล่าฆ่าสัตว์ขาหิมะ ทั้งหมดมองดูจิ่งจิ่ว ดวงตาทอแววตื่นตระหนก แม้แต่เอียวสงซาก็ไม่มีข้อยกเว้น หมอกหนาหนักเมื่อคืนเหน็บหนาวถึงเพียงนั้น ถึงกับทำลายจิตวิญญาณไป ส่งผลคุกคามต่อผู้บำเพ็ญเพียร แต่หาเป็นอุปสรรคต่อการจู่โจมของสัตว์ขาหิมะไม่ จิ่งจิ่วทำได้ยังไง จิ่งจิ่วกับไป๋เจ่ายืนเคียงบ่าเคียงไหล่กัน เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรอายุเยาว์มองดูฉากนี้ ล้วนยิ้มออกมา ไม่ว่าผู้ใดก็ยินดีเห็นภาพอันสวยงามนี้ ธิดาเฉิดโฉมของสำนักศูนย์กลาง กับอัจฉริยะกระบี่สำนักเขาเขียว นับเป็นคู่อันเหมาะสม ท่านสนับสนุนผู้ใด ศิษย์สตรีสำนักกังสดาลลืมตากลมโต กล่าวถามเอียวสงซา เอียวสงซากล่าวว่า ไม่ทราบท่านกล่าวอันใด ศิษย์สตรีสำนักกังสดาลแบะปากอย่างขุ่นเคือง เอียวสงซาครุ่นคิด แม่นางไปเจ่าแม้เลิศล้ำ แต่เราย่อมต้องสนับสนุนอาจารย์อาเจ้า ภาพที่จิ่งจิ่วกับไป๋เจ่ายืนเคียงคู่แม้น่าดู แต่ภาพที่พวกเขาชมดูหาเป็นเช่นนั้นไม่ สัตว์ขาหิมะนอนตายเกลื่อนกลาด ของเหลวสีเขียวที่ชวนสะอิดสะเอียนไหลเนืองนองชโลมบนพื้นหิมะ แต่พวกเขาไม่ใส่ใจ มิหนำซ้ำพวกเขาเริ่มสนทนากัน แต่หัวข้อสนทนาไม่เกี่ยวข้องกับสภาพเบื้องหน้า คืนนั้นท่านรับปากข้าพเจ้าว่าจะยังไม่แตะต้องพนาไม่แก่เฒ่า ไป๋เจ่ากล่าวขึ้นก่อน เนื่องเพราะจิ่งจิ่วปรากฏกายทันเวลา นางไม่ได้เร่งโอสถทองปลุกพลังชีวิตขึ้น ทั้งรับบาดเจ็บไม่หนักหนา หลังจากรับประทานตัวยาก็คืนสู่ความสดชื่น จิ่งจิ่วนึกถึงคำสนทนาในคืนนั้นแล้วกล่าว ที่ข้าพเจ้าแตะต้องมิใช่พนาไม่แก่เฒ่า ไป๋เจ่ากล่าวอย่างจริงจังว่า ท่านไม่มีหลักฐานยืนยันว่าซือเฟิ่งเฉินเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ อย่างนั้นท่านไม่สมควรแตะต้องมัน จิ่งจิ่วกล่าวว่า พวกท่านก็ไม่มีหลักฐาน คำพูดนี้หมายถึงผู้คนจำนวนมาก รวมทั้งสำนักศูนย์กลาง กล่าวหาว่าเขาบีบบังคับซือเฟิ่งเฉินจนตาย ไป๋เจ่ากล่าวว่า ท่านสมควรทราบ อาศัยซือเฟิ่งเฉินไม่สามารถเกลี้ยกล่อมให้พนาไม่แก่เฒ่าลงมือ จิงจิ่วกล่าวว่า ใช่ ข้าพเจ้าทราบว่ามันมีการติดต่อกับคนขององค์ชายจิ่งซิน ไป๋เจ่ามองดูเขา กล่าวว่า หรือว่าท่านเตรียมแตะต้องไท่จื่อโดยที่ไม่มีหลักฐาน จิงจิ่วกล่าวว่า ในความเป็นจริง เป็นข้าพเจ้าแตะต้องมันก่อน ค่อยเกิดเหตุการณ์เหล่านั้น ดังนั้นไม่ว่ามองทางจากไท่จื่อ หรือจากทางด้านอื่นๆ การลอบสังหารจ้าวล่าเยี่ยสืบเนื่องจากเขา ไป๋เจ่าเห็นว่าเรื่องนี้ต้องใช้เวลาใคร่ครวญโดยละเอียด ดังนั้นไม่ถกถึงปัญหาข้อนี้อีกต่อไป หากชี้มือไปยังรูบนพื้นกล่าวว่า เมื่อคืนสัตว์ขาหิมะเหล่านั้นไม่ได้มาจากช่องเขา หากมุดออกจากใต้พื้น จิงจิ่วกล่าวว่า ท่านคิดบอกอะไร ไป๋เจ่ากล่าวว่า หนอนลวดเหล็กที่ท่านเผชิญ ยังมีฝูงสัตว์ขาหิมะเมื่อคืน อาจเป็นสิ่งที่อยู่รอดจากเหตุการณ์คลื่นสัตว์ร้ายเมื่อครั้งกระโน้น จิงจิ่วกล่าวว่า พวกมันสามารถจำศีลได้นานถึงเพียงนี้เชียวหรือ ไป๋เจ่ากล่าวว่า ขอเพียงฝังตัวลึกพอก็กระทำได้ จิงจิ่วกล่าวว่า อย่างนั้นพวกมันไฉนออกมา คงไม่ถูกการช่วงชิงทางมรรควิถีปลุกตื่นขึ้นมา ไป๋เจ่ากล่าวว่า ข้าพเจ้าเห็นว่าพวกมันไม่คิดโจมตีพวกเรา หากคิดกลับแดนหิมะ พอดีพบพานพวกเรา ถึงแม้ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าแดนหิมะเกิดเรื่องใด แต่สัตว์ประหลาดที่จำศีลอยู่ใต้ดินหลายร้อยปีล้วนตื่นขึ้นมาพร้อมกัน คงต้องเป็นเรื่องใหญ่โต จิงจิ่วครุ่นคิด อย่างนั้นตนเองสมควรรุดมาชมดู เวลายามเที่ยง อาจารย์ประสาทวิชาและเหล่าศิษย์ของสำนักต่างๆ ทยอยออกจากตัวตึกในนิเวศเขาตะวันตก เดินทอดน่องมาถึงทางระเบียง ชมดูภาพดอกเหมยหลายสิบภาพนั้น พวกเขาย่อมกังวลสนใจการแสดงออกของศิษย์สำนักตนเอง ก่อนหน้านี้ภาพดอกเหมยของไป๋เจ่าได้รับคำชื่นชมจากฉานจื่อ ภาพดอกเหมยของลู่ไหวหนันกับถงหลูก็เบ่งบานสะพรั่ง ฟังว่าพวกเขาล่วงลึกเข้าสู่ทุ่งหิมะแล้ว ภาพดอกเหมยของจิ่งจิ่วเคยได้รับความสนใจจากทั้งหมด แต่ผ่านไปหลายวันไม่มีความเปลี่ยนแปลงอันใด ความกระตือรือร้นสนใจของผู้คนก็ลดลง จิตรกรนั้นเดินออกจากหอสูง ทั้งหมดย่อมเดินตามมา เห็นจิตรกรนั้นหยุดยืนที่หน้าภาพวาดของจิ่งจิ่ว ต้องใจหายวาบ หรือว่าผู้คนขบวนนี้มีคนตายอีก ที่น่าประหลาดก็คือ จิตรกรนั้นไม่ได้จับพู่กันวาดภาพดอกเหมย หากพลิกดูม้วนบันทึกในมือ คล้ายคิดทำความเข้าใจสักครา หลังจากนั้นมองดูภาพนั้นอย่างซึมเซา ผู้บำเพ็ญเพียรคนหนึ่งอดถามมิได้ว่าเป็นเรื่องราวใด จิตรกรนั้นกล่าวเสียงละห้อยว่า เราไม่ทราบวาดภาพอย่างไรดี ทุกผู้คนงงงันวูบ ครุ่นคิดว่าไม่ว่าเพิ่มดอกเหมยหรือขีดฆ่าชื่อทิ้ง เพียงแค่จับพู่กันเท่านั้นมีความยากอันใด เสียงชายเสื้อปะทะลมดังขึ้น ผู้ยิ่งใหญ่สิบกว่าท่านเดินทางมาถึง เป็นเจ้าสำนักคุนลุ้น ผู้นำห้วงน้ำใหญ่ เจ้าอาวาสวัดเป่าธงฉานเอียนหนันว่าง และยังมีผู้อาวุโสสำนักศูนย์กลาง เนื่องจากไม่มีเสียงระฆัง แสดงว่าไม่ต้องสะสางสถานที่ เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรจึงน้อมคำนับ แต่ไม่จากไป หนันว่างมองดูจิตรกรนั้นถามว่า ไฉนยังไม่วาด จิตรกรนั้นฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า ไม่ทราบวาดอย่างไรจริงๆ ให้ข้าพเจ้าทดลองดูเถอะ พร้อมกับเสียงดัง เหอจั่นเดินเข้ามาสมทบ คนผู้นี้มีพรสวรรค์เป็นเลิศ ในการแข่งขันวาดภาพได้ตำแหน่งที่สอง แต่ด้วยเหตุผลบางประการ จึงไม่ได้เข้าร่วมช่วงชิงทางมรรควิถีในปีนี้ เหอจั่นเดินถึงหน้าภาพวาด รับม้วนบันทึกจากจิตรกรมาอ่านดู เขาความจริงคาดเดาได้บ้าง แต่พอเห็นข้อความในม้วนบันทึก ยังตะลึงลานวูบ ครุ่นคิดขึ้น มิน่าเล่า ไม่ทราบวาดอย่างไร ขณะครุ่นคิดชั่วขณะ จึงรับพู่กันจากมือจิตรกร จุ่มชาดแดงเล็กน้อย ขยับข้อมือสาดใส่ภาพวาด แว่วเสียงเปี๊ยะเปี๊ยะดังขึ้นถี่ยิบ คล้ายฝนสาดซัด สีแดงเข้มเหล่านั้นตกลงบนกระดาษขาวเป็นจุดแต้ม คล้ายหยาดฝนจริงๆ ทุกผู้คนใจหายวาบ ครุ่นคิดว่าเหอจั่นทำอะไร เหอจั่นไม่แยแสสนใจ เปลี่ยนพู่กันขนาดเล็กจุ่มหมึกสีดำ ลากเส้นสีดำอยู่ระหว่างจุดสีแดงทั่วแผ่นกระดาษ เส้นสีดำเล็กละเอียดและอ่อนจาง หากไม่ตั้งใจดู อาจจะมองไม่ออก ผู้คนค่อยเข้าใจ นั่นเป็นกิ่งเหมยที่ยื่นออกมา อย่างนั้นจุดแต้มสีแดงสดเล่า หรือว่าเป็นดอกเหมยบาน นี่ นี่ ประกอบด้วยดอกเหมยมากน้อยเท่าใดกัน บนทางระเบียงเงียบกริบลง ทุกผู้คนเกิดความสะท้านสะเทือน เพียงชั่วข้ามคืน ที่แท้เกิดเรื่องอันใด